เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง และผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมหารือ พร้อมทั้งชี้แจงถึงความคืบหน้า ในการเตรียมจัดงานวันเกิดศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง ณ บริเวณศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง จากการชี้แจงของคณะกรรมการจัดงานศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง และผู้มีส่วนรับผิดชอบในแต่ละส่วนนั้น เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี ซึ่งปัจจุบันได้มีกระแสตอบรับจากชาวเกาะช้าง และพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้ความสนใจ สอบถามรายละเอียดข้อมูล เพิ่มเติมผ่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ด้านนางสาวจารุวรรณ จินตกานนท์ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราด รวมทั้งคณะกรรมการ ได้กล่าวเชิญชวนไปยังชาวเกาะช้างและพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้งนักท่องเที่ยว ให้มาร่วมงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัว และการดำเนินกิจการทุกอย่างให้เป็นไปด้วยความราบรื่นอีกด้วย
สำหรับงานวันเกิดศาลเจ้าพ่อเกาะช้างในปีนี้นะคะ ทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดและอพทได้รับผิดชอบในส่วนของพิธีสงฆ์ค่ะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ถวายภัตตาหารเช้าที่วัดคลองสนตอนเจ็ดโมงเช้านะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการแล้วก็ชาวเกาะช้างที่ได้จัดอาหารมาสำหรับถวายภัตตาหารพระถึงหนึ่งร้อยเก้าองค์นะคะ ตั้งแต่ไกลสุดเลยค่ะดุสิตปรินเซสนะคะไล่มาอามารีไก่แบ้ฮัทป้าจงกลทองพร้าวรีสอร์ทปานวิมานนะคะอายปุระ แล้วก็ย้อนกลับไปถึงทางทางสลักเพชรสลักข้อก็ยังมีสลักเพชรซีฟู้ดเดอะสปาเกาะช้าง หลายท่านมากเลยที่ได้แสดงความจำนงที่จะจัดอาหารมาร่วมถวายในตอนเช้าสำหรับพระสงฆ์ค่ะ พอมาถึงพิธีการตอนแปดโมงเช้าก็คงจะเป็นพิธีการที่เราได้รวมพลังกันถึง เยอะมากๆนะคะ ที่เราจะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกันที่ ศาลเจ้าพ่อแห่งนี้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนชาวเกาะช้างทุกท่านค่ะมาตักบาตรทำบุญกันตักบาตรขอเป็นอาหารแห้งนะคะ ตอนแปดโมงเช้า ปีนี้เราจะเปิดรับไฮซีซั่นด้วยพิธีอันเป็นมงคลแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยได้ขึ้นมากราบสักการะท่านเจ้าพ่อเกาะช้างนะคะ ก็ขอเชิญชวนได้ขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเราจะมารับสิริมงคลจากท่านรับพรจากท่านแล้วปีนี้รับรองว่าเราชาวเกาะช้างร่ำรวยเฮงๆแน่นอนนะคะ ถ้าท่านใดไม่ว่างในช่วงเช้าก็มาตอนเพลค่ะ ทางอพทนะคะ จะเป็นเจ้าภาพในการจัดทำบุญเพลในในส่วนของพิธีสงฆ์อีกหนึ่งร้อยเก้าองค์เช่นกันค่ะ ก็เริ่มกันตั้งแต่เช้าตรู่ของวันที่สิบสามนะคะ ถ้าในส่วนของพิธีจีนก็ตั้งแต่วันที่สิบสองเลยค่ะ แล้วก็จะจบกันในคืนวันที่สิบสี่ ซึ่งคงจะเป็นพิธีลุยไฟนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ มารับพรมารับความร่ำรวยเฮงๆจากเจ้าพ่อเกาะช้างด้วยกันค่ะ
ผมนายนิมิตแว่นแคว้นครับเป็นประธานทำการศาลเจ้าพ่อเกาะช้างนะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเกาะช้างทุกท่านลูกที่เป็นลูกหลานองค์เจ้าพ่อเกาะช้างและชาว ไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ได้มาร่วมในพิธีงานวันคล้ายวันเกิดองค์เจ้าพ่อเกาะช้าง ครับซึ่ง ครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งแรกนะครับครั้งแรกของเป็นประวัติศาสตร์เลยนะฮะอยากเชิญชวนทุกๆท่าน ร่วมในงานคล้ายวันเกิดองค์เจ้าพ่อเกาะช้างครับ ในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับวันเกิดของท่านคือวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ภายภายในงานของเราเนี่ยนะฮะเราจะมี รับจองวัตถุมงคลนะฮะและมีของที่ระลึกคือซื้อเสื้อเป็นที่ระลึกนะฮะกลับไปและทุกท่านที่มาในงานเนี่ย เราจะมี วัตถุมงคลบางให้นะฮะเพื่อบางอย่างให้กลับไปเพื่อเป็นสิริมงคลของตัวเองนะครับ ในงานนั้นเราจะมีการ เชิดสิงโตนะฮะ มังกรสิงโตนะครับแล้วก็มีการ ประทับทรงของร่างทรงองค์กงร้อยแปดร้อยเก้านะครับ ทางวันนะฮะ ตลอดงานนะครับ ได้ที่ได้นะครับเราจะสมทบทุนในการ ใช้เงินปรับสถานที่ที่เราเห็นนะฮะแล้วก็จะสร้างโรงทานหรือโรงนะโรงเจของเรานะฮะ เพื่ออำนวยความสะดวกกับ ผู้ที่มา กราบไหว้เจ้าพ่อนะครับ ครับขอกราบเรียนเชิญลูกหลานชาวเกาะช้างทุกท่านนะครับและ ชาวจังหวัดตราดและชาวพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงนะครับรวมทั้ง ชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับขอให้เชิญชวนมาในงานคล้ายวันเกิดองค์เจ้าพ่อเกาะช้างนะครับ ทางคณะกรรมการ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่มาในงานนี้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ